ดิ้นรนสุดชีวิตค่ะบ่อนเขมรจัดทัวร์ทางอากาศบินเสียมเรียบต่อรถปอยเปตหนีด่านไทย เรียกว่าไม่ยอมล่มสลายลงไปง่ายๆนะคะหลังจากที่ไทยคุมเข้มห้ามคนไทยเข้าออกไปยังกาสิโนปอยเปตทำเอาเขมรต้องรีบดิ้นหนีตายหันพึ่งพาทัวร์ทางอากาศโดยโปรโมทบินเสียมเรียบต่อรถปอยเปตดึงนักพนันเข้าพื้นที่เลี่ยงกระแสคุมเข้มชายแดนอรัญญประเทศปอยเปตกองกำลังบุรพาลดการพึ่งพาด่านชายแดนไทยค่ะโดยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่สถานการณ์บริเวณด่านอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะยังคงอยู่ภายใต้มาตรการคุมเข้มด้านความมั่นคงภายใต้การดูแลของกองกำลังบุรพาหลังจากที่มีการประกาศด่วนออกมาว่ามีการคุมเข้มจุดผ่านแดนขั้นสูงสุดบริเวณชายแดนสระแก้วจนส่งผลให้การข้ามแดนของแรงงานพนักงานคาสิโนรวมถึงนักพนันและนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้าไปยังปอยเปตประเทศกัมพูชาลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดซึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจหนังสือเดินทางและการตรวจสอบเอกสารการทำงานตลอดจนถึงการซักถามผู้เดินทางอย่างละเอียดส่งผลให้การเดินทางข้ามไปยังฝั่งกัมพูชาไม่สะดวกเหมือนที่ผ่านมาทุกอย่างในปอยเปตก็ดูจะหยุดชะงักบ่อนหลายบ่อนทยอยปิดตัวจนแทบจะกลายเป็นเมืองร้างเรียกว่าไทยตีกล่องดวงใจที่ถูกจุดฮุนเซนจริงๆค่ะล่าสุดนะคะก็มีการรายงานว่ามีการเปิดเผยจากแหล่งข่าวระดับสูงฝั่งกัมพูชาถึงวิกฤตบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่ยืดเยื้อทำให้คาสิโนหลายแห่งในกรุงปอยเปตเร่งจับมือร่วมกับพันธมิตรซึ่งเป็นธุรกิจท้องถิ่นและสายการบินเปิดแพ็กเกจทัวร์พิเศษบินตรงจากเมืองใหญ่เช่นกรุงเทพและเชียงใหม่สู่สนามบินนานาชาติเสียมเรียบค่ะโดยจะจัดรถตู้รับส่งเฉพาะกิจนำผู้โดยสารและนักพนันเดินทางต่อไปยังพื้นที่ชายแดนฝั่งปอยเปตซึ่งใช้เวลาเดินทางจากสนามบินประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงรวมระยะทางกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรแผนการเดินทางเส้นทางใหม่นี้ถูกออกแบบมาเพื่อหลีกเลี่ยงการเดินทางข้ามชายแดนไทยโดยตรงที่อาจเสี่ยงต่อการถูกปฏิเสธเข้าเมืองหรือถูกจับตาโดยเจ้าหน้าที่ทหารของไทยโดยเฉพาะในกลุ่มนักพนันต่างชาติและพนักงานชาวไทยรวมทั้งผู้ที่เคยมีประวัติเดินทางเข้าออกด่านถี่ๆมาก่อนค่ะโมเดลบินตรงเสียมเรียบและต่อรถเข้าโซนคาสิโนเป็นแผนสำรองที่หลายบ่อนวางไว้หากสถานการณ์ฝั่งไทยยังไม่คลี่คลายขณะที่บางบ่อนถึงกับจัดรถตู้ วี ไอ พี พร้อมบริการอาหารน้ำดื่มและอินเทอร์เน็ตตลอดเส้นทางเพื่อสร้างความพึงพอใจแก่ลูกค้าโดยยังมีข้อมูลอีกนะคะว่าในเบื้องต้นได้มีการทดลองเปิดให้บริการแบบเงียบๆแล้วตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาโดยเริ่มที่กลุ่มลูกค้าประจำและลูกค้าระดับ วี ไอ พี ให้เป็นกลุ่มนำร่องก่อนและหากผลตอบรับดีก็มีแนวโน้มจะขยายวงกว้างสู่กลุ่มนักท่องเที่ยวทั่วไปด้วยค่ะส่วนสาเหตุที่บ่อนคาสิโนนะคะต้องจัดโปรโมชั่นดึงดูดลูกค้าแบบสุดหรูสืบเนื่องจากลูกค้าที่เข้าไปเล่นในบ่อนปอยเปตซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนไทยลดลงถึงร้อยละเก้าสิบขณะที่พนักงานของบ่อนคาสิโนปอยเปตบางรายให้ข้อมูลว่า ต้องลงทุนนั่งเครื่องบินจากฝั่งไทยมาลงที่สนามบินเสียมราชแล้วขึ้นรถตู้ไปที่บ่อนคาสิโนเพื่อไปทำงานโดยทางบ่อนมอบเงินพิเศษให้กับพวกตนซึ่งสามารถทำงานได้นานถึง หกสิบ วัน อย่างไรก็ตามค่ะกลยุทธ์บินเสียมเรียบต่อรถปอยเปตของคาสิโนชายแดนถือเป็นการปรับตัวเชิงรุกของภาคเอกชนกัมพูชาเพื่อลดการพึ่งพาด่านไทยที่หวังจะสร้างภาพลักษณ์ใหม่และยังรักษาฐานลูกค้าเก่าโดยสร้างทางเลือกใหม่ขึ้นมาให้มีความสะดวกสบายเพราะเวลานี้นะคะก็ไม่สามารถคาดเดาสถานการณ์ด่านชายแดนได้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปศึกนอกยังคงระอุหลายด่านชายแดนก็ยังปิดค่ะ